ดีจ้า สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะเราก็จะมาเล่น PVP ในเกม Reborn กันนะครับผมก็ คือแบบว่า ก็เล่นไม่ใช่เล่นมาได้สักพักก็เล่นมา <coughs> นานนานอยู่เลยแต่พลังดูดิโคตรกระจอกยังอยู่แค่50,000ก็แบบสมชื่อเรานะครับ DG แบบฝีมือยังไม่ดีนะฮะก็ เอาฮะอย่าพูดพร่ำทำเพลงนะเราไปลง arena ในเกม Reborn กันเลยดีกว่าไปกัน เดี๋ยวนะผมจะไหวปะวะ ทำไมฝั่งข้ามมันดูโหดยังไงก็ไม่รู้จะไหวไหมเนี่ย มาถึงมาเริ่มอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ลืมพูดนะครับผมแหมแบบ ดูเพลินไง S S O S O ไม่ให้ลุกไม่ให้ลุกใดๆทั้งสิ้น จงอยู่กับพื้นที่นั่นไปซะ แกอย่าหวังว่าจะได้ลุกเลยไอ อะไรมันชื่ออะไรวะเนี่ยสควอลโล เฮ้ยไอชัดเอามันค้างเลยเนี่ยโทรศัพท์กากเล่นอะไรไม่ได้จริงๆงดยิดถีบแม่ง อะไรวะเนี่ย S S มันไม่มีกฎอัตโนมัติหรอวะแบบแบบให้แบบบอทเล่นอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือศัตรูแทบไม่ได้ยืนเลยนะครับ <laughs> ไม่ผมว่านะผมเหมือนเล่นกับบอทยังไงไม่รู้อะเหมือนเขาไม่เล่นกับผมเลยอะ ไม่รู้ว่าเขากดแบบเข้ามาแล้วก็ออกเนี่ยดูดิยืนนิ่งเลยงั้นเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมลองอยู่โจมตีก่อนว่าเขาจะตีผมปะ โอเคเอ้ยเอ้าผมก็นึกว่าเขาจะไม่ตี <laughs> อะไรวะ ไอเราก็นึกว่าเดี๋ยวตัดดีกว่าอะไรว่าไม่มีคนตีเอาชิปหายมันยังอยู่ปะเนี่ย ไปตัวหนึ่งอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยบอกเลยถ้าใช้เบลแล้วนายไม่รอดอ่ะครับ พุ่งไปรู้จักฮิบารีหรือเปล่าผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งที่สุดอ่ะ เอ้ยออกมาก่อนออกมาก่อน ออกมาก่อน <laughs> ออกมาก่อนออกมาก่อนสินี่เจอสุนัขกันไว้เลยไอ้เจ้าตัวปลอมไปเลยโกคนร้ายอย่ามาตัว อยู่มุมซ้ายนะครับไม่เห็นอะไรเลยต่อย อ้าวมือขวาเรานี่ว่า เอาที่จริงนะมันอัพแพดจนแบบว่าเรามันมียำไอ้นะโกคูเดลาล่างนะคตผมโคตรอยากได้เลยเว้ยแบบมันเท่มาก แค่ผมสุ่มไม่ได้เว้ย อย่างว่าไม่ใช่สายเติมอะนะมันก็ของก็ได้น้อยอยู่แล้ว <laughs> แต่ก็เอาเท่าที่มีอะตอนนี้มา PVP ก่อน แต่ว่าผมว่านะตัวแจกฟรีมันก็โหดอยู่แล้วนะเช่นอะไรเนี่ยฮิมบาริแล้วก็เบลซึนะเนี่ยผมว่ามันก็เป็นตัวละครที่แจกฟรีแล้วก็ถือว่าดีมากๆอะถ้าใครแบบเล่นเกมนี้เอาจริงตัวแนะนำคือเบลเลย combo มันแบบดีมากอะมีดึงเข้ามาแล้วก็เอาชิบหายก็จบแล้วเนี่ย <laughs> ยังพูดไม่ทันจบเลยอ่ะเดี๋ยวพูดในตาต่อไปดีกว่าโอเค2 1โอ้โหเริ่มไปเลยS S แช่แข็งไปเลยเดี๋ยวทะลุจุดศูนย์ดัดแปลง บุ้มบุ้มบุ้ม หิวเลือด healing ฮัจุ๊บฟึบแช่แข็ง ปั๊บแล้วต่อด้วย combo เบลแค่ผมเบลดึงเข้ามาวับวับวับ เตะขึ้นยอดฟ้าแล้วก็ทำการตีเป็นวงกว้างฮิบาริเคียวยาทำการเปิด skill หนึ่งต่อไปแล้วก็พุ่งตีไปทีหนึ่งแล้วก็พุ่งอีกทีหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวปุ๊บตักตักตักใครเอาเล่นพันหมดแล้ว แน่ผมรู้เด้อรู้เด้อว่าเน็ตกากแล้วเนี่ยเน็ตกากแล้วมันจะไปเล่นสู้กับใครได้ดิ อะไรวะเนี่ยอุปกรณ์อะไรไม่พอสักอย่างเลยเดือดทะลุจุดศูนย์ดัดแปลง เบลเซบับหนึ่งเอ้ยแมวเดี๋ยว ผมขอดึงมาก่อนผมขอดึงมาก่อนอยากได้ ใช้ของ ฮิบาริเคียวยะจ้าจับจับจับจ้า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  นี่ก็ใช้ได้เดี๋ยวเอาจริงนะเล่นอย่างเงี้ยแบบมัน ผมตีเข้ามุมตลอดเลยแบบโอ้ย โอ้ยนายเขียหรอแขหรอกายแขหรอฮะกายแขหรอกายแขหรอ ออกมาแล้วก็ถ้าเดือดถ้าเดือดอะไรที่เดือดทะลุจะสูด แล้วสลิมพันเลยไปเลยไอ้โซคอนโลไอ้แหกปาก พูดเยอะจริงๆแน่ในแม่งเสียงดังเนี่ยฮะเสียงดังจริงๆเลยนี่ไม่ต้องลงมาไม่ต้องลงมาไม่ต้องลงมา โอ๊ย อุ๊ยอุ๊ยเกิดอะไรขึ้นเกมค้างเอ้ย เกมค้างเอ้ยโอ้โหโดนตีไปทีนึงแต่ว่าเดี๋ยวทะลุจุดศูนย์ดัดแปลง เสือ ฝั่งเขาน่าจะใช้แบบอัดนะหลบหลีกมาใช้ได้ไปเลย ต่อยพื้นไปหนึ่งทีแล้วก็เรียบร้อยครับผมเอ้ายังไม่ตายเว้ย อันนี้มันถึกจริงอุ้ย มาเน่มาเน่มาเน่กล้าตีเลย รู้อยู่ว่าทีมกากเลือดมันไม่ค่อยพอเนี่ยอุ้ยหุย นี่โอ้ยเฮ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 ้ยไอ้มือขวานี่มันจะเกินไปแล้วนี่ผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งที่สุดนะเว้ย นายรู้ว่าถึงจะไม่ใช่มือขวาแต่ก็แข็งแกร่งนะเว้ย ฮีนก่อนน้ำหนึ่งฮีนเลือดก่อนแหวบ มาดิ การทำรุ่นที่สี่บอการทำรุ่นที่สี่บอการทำรุ่นที่สี่บอโกคือลาคง เอ้ยชอบเพลงประกอบจริงๆเลยอ่ะไม่ใช่เพลงของเกมนะผมเอามาใส่เอง <laughs> เนี่ยเอาเพลงแบบรีบอร์นตอนศึกสู้มาใช้นี่มันดีจะจัด เอาอีบารีมาเลยปับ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 ตายแล้วว่ะแต่ skill ยังดำเนินต่อโอ้โหเจอซึนะเจอซึอุ้ย วิกล้าทำคุณฮิบริเหรอ โอเคมาได้ละมา โอเคได้เวลาต่อ combo ละอุ้ยโอเค โอเคเลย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 ถีบถีบปุ๊บปุ๊บเสร็จต่อด้วย combo เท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 ทูลูเฮียนเลยพูดอะไรวะเนี่ย พุ่งปุ๊บพุ่งปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บอุ้ย เดี๋ยวผมยอมโดน combo ก่อน ยอมโดน combo แป๊บเดียวเดี๋ยวนะ คือไม่ใช่หรอกอยากล่อไปฝั่งนู้นมากกว่าคือตีไปอยู่ที่มุมมันมองไม่เห็นเนี่ยมันรู้บ้างไหมรู้บ้างไหม เบลเฟก็1 2 3ฟิวปะโจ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 ไปเลยมีดป๊บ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  แหกกระจบไปได้สวยนะครับสำหรับตานี้ ดีจริงๆเลย เอาแล้วไง จบแล้วตานี้จบแล้ว <laughs> จบแล้วทุกคนมันดูจากเวลฝั่งตรงข้ามเลเวลผมก็ มันเห็นแล้ว <laughs> มันเห็นจุดจบแล้ว <laughs> ใช่โอเค โอ้โหโอ้โหมาถึง <coughs> เฮ้ย โอเคมันโดนแล้วเว้ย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  เอ้ย อ้าว เจ็บนะเนี่ยโอ้โหโคตรแรงเลย งูแล้ว combo แม่งโคตรโหดโอเคมา ไป ปั๊บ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 ติดบล็อกปุ๊บ อุ้ยโอ้โหผมกิ้งมาโดนแท้ๆเลยอ่ะ เอ้ยเอ้ยโอ้โห มันยังมีโอกาสอยู่ โอ้โหโคม โครมหมอโคมหมอโคมหมอ โคมหมอโคมหมอ <laughs> ไปไหนแล้ววะ โคมหมอ โคมหมอโคมหมอผมยังไม่เอาฮิปาริมาใช้เลยนี่หว่า เอ้ยอย่าค้างอย่าค้างเจอศัตรูขนาดนี้อย่าค้าง อ้า ไอ้ อึ๊บปุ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 ๊บ เฉลี่ยไปดิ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  เฉลี่ยไปดิเฉลี่ยไปดิเฉลี่ยไปดิเมื่อกี้มันตีอัดมุมใช่ไหมเมื่อกี้ตีอัดมุมใช่ไหม เฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห ไอ้อ้อ โอ้ มันเดือดโอ้ผมแล้วเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเอ้ย มาดิมาดิมันยังไม่แพ้หรอกยังไม่แพ้หรอกนะ โอ้ยอย่าค้างโอ้โหเนี่ยพอเจออย่างเงี้ยแล้วชอบค้าง โอ้แล้วใครมันจะไปรอดอะไรอย่างเงี้ย มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิ มาดิวะ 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 วอนหนอ วอนหนอ อุ้ย โอ้ยท่ามันก็นานเหลือเกิน โอ้ผมทำอะไรไม่ได้แล้วโดนคอมโบไปเรื่อยเลย เอื้อฮิบาริตาย โอ้ติด เอ้ยทำไมผมใช้เบลไม่ได้โอเคได้แล้ว ถ้าผมฆ่าได้สักตัวถือว่าแบบมันจะเป็น สิ่งอะไรที่มันดีมาก <coughs> เอ้ย <laughs> โคตรโกงเลยเบลแม่งคอมโบโคตรแย่เลย
เกิดแล้วแน่ๆ
เอาละครับยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับโอ้ก็
อีกเที่ยว
ตอนสุดท้ายก็แพ้ไปตามระเบียบนะฝั่ง
ก็
ศัตรูเก่งเกินแล้วลิ้นพันอีกแล้วเนี่ย
เปิดไม่เกี่ยวนะเพราะนี้เปิดอยู่แล้วแต่แรก
ก็ คลิปก็จะมีลงมันทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับก็ไว้
ก็เลยชัวร์
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบาย